พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ายๆ นะครับ หาเลาะท่งเลาะท่าเล่นจักหน่อยเบิ่งกันนะ ซ้ำค่ำ มาเบิ่งป่าอ้อยคือเก่านี่แหละครับ เขาเจ้าก็ตัดแล้วแล้วครับ สิมาเบิ่งหนองปลานำ สิมีพอได้เล็มบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ค่อยย่างไป เล่นไปเรื่อยๆ ครับ ป่าอ้อยก็เจ้าก็ตัด หม่องเขียวๆ นี่ไฟไหม้ก่อน เขาเจ้าตัดอ่อน ตัดก่อน หม่องบ่ทันได้เขียวปานใด เขาเจ้าเอารถเกี่ยว เกี่ยวอ้อยครับ เกี่ยวออกทาง เห็น เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าก็มาอัดก้อน อัดก้อนใบอ้อย โอ้ เขาเจ้าก็อัดไว้หลาย เต็มสวน เห็นฮอยรถมาขนอยู่ ว่ามันสิได้จักเที่ยวหนึ่งก่อนบ่น้อ ข้างทางนะครับ ถนนเส้นหนองพอกเมยวดี กิโลเมตรที่ 7 โอ้ เขาเจ้าก็อัดไว้หลาย ก้อนบักใหญ่ ใบอ้อยเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังนอ เขาเจ้าคืออัดก้อนดีปานเฟือง โอ้ ก้อนบักใหญ่เลย อัดดีคัก เอ้า รถแมงม้ายังอยู่ตัวนี้พู้น อยู่ข้างโพนพู้นรถแมงม้า ค่อยจะคีบอ้อยขึ้น ต้นยางน้อยนี่เป็นตาได้หยังบ่น้อ เลื่อยเฮ็ดหยังดีเนาะ เจ้าก็อัดไว้หลายแล้วพุ่น เดี๋ยวสิไปเบิ่ง หนองสาหนองปลา อยู่กลางป่าอ้อย สิมีพอได้เล็มบ่นอ หรือมัน เขาเจ้ามาเอาเบิดแล้ว หญ้าคาคือบ่มีผู้ใดมาเกี่ยวเนาะ เอาไปไผ่ หญ้ามุง กระเทิบมุงเถียง ได้หลายอยู่เด้นี่ โอ้นกเจ้าบินขึ้น อ๋อทางผีเขาเจ้าคนไปเนี่ยแหละแปลนละ แปลนเติดละ คือหกเสียเนาะทางนี่เนาะ จะมีบ่เนาะปลาเข็ง เอียนนี่เขาเจ้าก็สิเอาไปเบิดแล้วแหละครับ เห็นห้อยใส่เบ็ดอยู่ ขอนลง ยังหลายเติมอยู่ แต่ว่ามันหกนี่แล้วปลาหญ้าป่องนี่แหละครับ หลายครับปลาหญ้าป่องกันเลย ยังหลายอยู่ โอเค น้ำมันเจือมาหอดพี่ เจือไปพ้น มันก็สิมี อยู่ แน่แล้วปลากระไดมันสิเอามันได้บ่ ปลาเข็งจับพอได้ปนอยู่นะ คือหกแท้ นี่ก่อไฟป่า ยามนั้นก็พอได้มาเล็ม เอาไปแกงเลยครับหน่อไม้ เต็มหลายอยู่ กลางป่าอ้อย นี่แหละพอดี บางคนเนี่ย คนก็สิมาลอยเอาซะ สิพอได้เล็มแหน่อยู่ เอาคนปลาเข็งบ่อน จับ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 อยู่ สิพอได้กินอยู่ติครับ คันเอามันได้ หก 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 หกคักเกิดมันหญ้านี่ล่ะ อ๋อ เดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อสิมาเบิ่งใหม่ครับ ว่ามันสิเอาได้บ่ได้ มื้อนี้ออกมาเบิ่งลาดเลาซื่อๆดอก มาเบิ่งท่าทีท่าทาง เป็นจะเอาได้บ่ เอานะครับ เบิ่งส่ำนี้ละ บรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนา ท่งสวนอ้อย ปลูกให้เขาเจ้าปลูกอ้อยเบิด อ้าวครับ อิสานบ้านนาเฮา สวัสดีครับ